คอนเทนต์ใหม่ของช่องออเติ้ลนะครับ ก็จะพูดเรื่องของการ ปรับปรุงบ้านตกแต่งบ้านนะครับ การซ่อมบ้านปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านต่างๆนะครับ ก็ยังไงกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะครับ กดหัวใจเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะคอยรับชมคอนเทนต์นี้นะครับ จะพยายามลงให้ได้เยอะๆนะครับ บ่อยๆ แล้วก็จะเอาสาระประโยชน์ต่างๆเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับงานก่อสร้าง ยังไงกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับ ต่อเติมห้องน้ำปรับปรุงห้องน้ำใหม่นะครับ จากพื้นที่แคบๆเล็กๆนะครับ ของอาคารพาณิชย์นะครับ หรือพวกตึกแถวต่างๆ ที่มันมีพื้นที่ประมาณ สี่ เมตร กว้าง สี่ เมตร แล้วต้องแบ่งมาเป็นบันได มาเป็นทางเดิน แล้วก็มาเป็นห้องน้ำ มาดูว่าเอาเป็นไอเดียนะครับว่าเราจะปรับยังไงให้มันดูกว้างขึ้นและการใช้งานดีมากขึ้นนะครับ ก็ บริเวณห้องน้ำตรงนี้ถูกปรับปรุงนะครับ จากห้องน้ำเล็กขนาดประมาณเมตรยี่สิบนะครับ กว้าง ความยาวน่าจะประมาณ สอง เมตรคูณเมตรยี่สิบ มันก็จะไม่มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งอะไรเลยนะครับ มันแค่ชักโครกอยู่ มันก็จะมีแค่ชักโครก แล้วก็มีที่ ยืนข้างๆอาบน้ำเลยนะครับ เรามาปรับปรุงใหม่ มาดูไอเดียในการปรับปรุงนะ ว่าจะปรับปรุงแบบไหนนะครับ ผมให้ดูก่อน เริ่มตั้งแต่ขนาด ห้องนะครับ ถ้าแต่เดิมเนาะ มันจะมีประมาณนี้ครับ ถึงประมาณนี้ นะ ห้องน้ำมันจะเล็กมากๆ มีชักโครกอยู่อันนึงหันหน้ามาทางนี้นะครับ เราเจาะเปิดให้ เขาเรียกว่าให้ช่องแสงเข้าแล้วมีช่องระบายอากาศเป็นเกล็ดซ้อนนะครับ แล้วก็เพิ่มความยาวขึ้นนะครับ เพิ่มความยาวขึ้น เลือกใช้ อ่างที่มันปกติเนี่ยเคาน์เตอร์นะ มันจะยืดออกมาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตอนนี้ไม่ถึง ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ไม่ถึง ห้าสิบ เราเลือกใช้แบบฝังแบบครึ่งเกือบเกินครึ่งไปมานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะได้ทำให้เคาน์เตอร์มันแคบลงนะครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ช่องเนี่ย มันจะได้กว้างขึ้นนะครับ ตรงข้างล่างถ้าอยากให้มันเรียบร้อยมากกว่านี้ก็ใส่เป็นบาบานก็ได้นะ อ่า เห็นไหม ของเดิมถึงแค่ตรงนี้ นะครับ จากตรงนู้น ถึงนี้ประมาณสองเมตรนะครับ แค่นั้นเอง หลังจากนั้น เราก็ต่อออกไปนะครับ คราวนี้ห้องน้ำตัวนี้นะครับ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ เดี๋ยวดูขนาดให้ ขนาดเนี่ย ที่ใช้งานนะ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ คูณเมตรสิบห้า หนึ่งเมตรคูณเมตรสิบห้านะครับ ก็เป็นพื้นที่จริงๆเล็กกว่านี้ก็ยังจะใช้ได้ ความแคบถ้าเมตรหนึ่งก็ยัง ยังเป็นสเปซที่ยังใช้ได้นะครับ ประมาณเมตรหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ แต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องของใส่ ตรงนี้นะครับ ตอนแรก คิดว่าจะเตรียมเอาไว้ใส่เป็นบานกระจกนะครับ ซึ่งเปิดปิดอย่างนี้ ซึ่ง ก็มันมีพื้นที่น้อยนะครับ การเปิดปิดหรือการเข้าหรือการทำบานสไลด์เนี่ย มันก็จะทำให้ ต้องเสียพื้นที่ในการเข้าออกอีกนะครับ ก็เลยลดขนาดลง แต่ที่สำคัญคือบริเวณห้องน้ำตรงนี้ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกเพื่อที่จะเป็นพื้นที่เปียกนะครับ พื้นที่เปียกมันต้องขยับเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณห้องน้ำตรงนี้ เราจะต้องทำกันซึม ทำกันซึมไม่ได้หมายความว่าแค่ผสมน้ำยากันซึมลงไปในคอนกรีตในการเทหรือท็อปปิ้ง นะครับ แต่เราต้องจะเราจะต้องทา ตัวซีเมนต์กันซึม สองชั้นนะครับ แล้วก็มีเทป กันซึมตรงรอบๆนี้ด้วย เวลาเราเปิดน้ำลงมาเนี่ย ถ้ายาแนวของเรามันเสื่อมสภาพมันหลุดออกแล้วนะครับ น้ำเนี่ยมันจะวิ่ง เข้าตามยาแนวแล้วไหลลงไปแล้วซึมลงไปข้างล่างได้นะครับ ซึมลงไปข้างล่างได้ เพราะมันเป็นรอยต่อระหว่างคอนกรีตนะครับ หรือปูนซีเมนต์ที่เป็นท็อปปิ้งกับตัวผนัง ถ้าไม่ได้เวลาก่อเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำเป็น curve คอนกรีตแล้วเททีเดียวพร้อมกันเนี่ย มันจะเป็นรอยต่อนะครับ น้ำมันจะซึมลงไป เพราะฉะนั้น ถ้าให้มันดีนะ ดีที่สุดเลยก็คือ ตรงเนี้ยเทพร้อมกัน แล้วยกเป็นขอบขึ้นมา รอบเลยนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ ก็จะต้องมีระบบซีเมนต์กันซึมทาลงไปก่อนนะครับ ทาลงไปก่อน เป็นสองชั้นแล้วก็มีเทปกันซึม ติดรอบนะครับ เพื่อที่ป้องกันการซึมของน้ำ ถ้าน้ำซึมโอ้โหยุ่งยากนะครับ จะต้องรื้อกระเบื้องออกนะครับ พอรื้อกระเบื้องออกแล้วก็ทำใหม่เสียหายเยอะ ห้องน้ำก็จะใช้ไม่ได้เป็น สองสาม อาทิตย์นะครับ ก่อนที่จะมาปรับปรุงกันใหม่อีกนะครับ ตรงนี้เล็กๆน้อยๆเนาะ เอาไว้ ควรที่จะมีนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเจาะผนังอะไรยุ่งยาก เอาไว้วางของได้นะครับ ทำแล้วก็ ก่ออิฐ ผืนหนึ่งเป็นผนัง ตรงนี้ก็เบิ้ลออกมาก้อนหนึ่งนะครับ อิฐมวลเบาก็ได้นะครับ อิฐมวลเบาก็ได้ อ่ะ มาถึงประตูบ้าง คราวนี้ เนื่องจาก ห้อง นี้นะครับ มันแคบ เราจะเปิดประตู ระยะช่วงนี้ก็แคบนะครับ เราจะเปิดประตูออกมาก็ไม่ได้ เราจะดันประตูเข้าไปก็ไม่ได้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำเป็นบานเลื่อนนะครับ อ่ะ แพงที่สุดของห้องน้ำเนี่ย น่าจะเป็นประตูบานนี้นะครับ อ่ะ เราเตรียมประตูบานนี้เราเตรียมวงกบเอาไว้ นะครับ แล้วก็ ให้ช่างเฟอร์นิเจอร์มาทำนะครับ มาทำต่อ ซึ่งเลือกเป็นเกรดทั้งหมดนะครับ เป็นเกรดแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ใช้มาสองปีแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพดี ลงทุนกับประตูนิดนึงนะครับ ลงทุนกับประตูนิดนึง เพราะว่า มันถ้าทำไม่ดีเนี่ย มันจะไม่ได้ลักษณะแบบลื่นไหลปื๊ดแบบนี้นะครับ นี่ประตูแบบนี้ ประตูแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าประตูบานเลื่อนนะครับ เป็นประตูบานเลื่อน ซึ่งประตูบานเลื่อนเนี่ย มันอาจจะมีหลาย เรื่องของการเกาะนะครับ เรื่องของตัวล้อมันนะ นะครับ อันนี้เป็นแบบแขวนนะครับ แล้วก็เลื่อนบานเดียวนะครับ ด้านนี้เป็นบานตาย เปิดปิดไม่ได้นะครับ เปิดปิดไม่ได้ ขยับไม่ได้ เลื่อนไม่ได้ เป็นบานตายก็คืออยู่นิ่งๆนะครับ ส่วนบานนี้เลื่อน แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะแขวนอยู่ด้านบน มันจะมีลูกล้ออยู่ด้านบนนะครับ ส่วนข้างล่าง ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร เพราะเราไม่อยากให้ข้างล่างมีอยู่แล้ว ข้างล่างใช้เป็นกรอบวงกบต่างๆ เป็นไม้สักนะครับ นี่ประตูก็ เลื่อนแบบนี้ ไม่อยากให้มันโผล่ออกมา ข้างในหรือข้างนอก ก็เลยจะต้อง ให้บานให้วงกบมันอยู่ภายในนะครับ วงกบอยู่ภายในก็สวยไปอีกแบบนะครับ ไม่ต้องทำเป็นกล่อง บางบางทีติดทีหลังเนาะ เป็นกล่องยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ก็พามาดูนะครับสำหรับ การปรับปรุงห้องน้ำซึ่งมีความแคบหรือว่าเราอยากขยายห้องน้ำออกไป ในตึกแถวหรือทาวน์เฮาส์นะครับ หรือ อาคารพาณิชย์นะครับ ซึ่งของเดิมในห้องน้ำมันจะไม่ใหญ่แบบนี้นะครับ เราก็อยากขยายแล้วก็ทำให้มันใช้ประโยชน์ได้ดีมากขึ้นแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ก็ดูไว้เป็นไอเดียนะครับ แล้วเดี๋ยว เรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ